แต่งงานกันนะ
จะไปไหนก็ไป
แต่งงานกันนะ
ไว้เข้าหลังแล้วกัน
แต่งงานกันนะ
ขอแต่งงานง่ายแบบนี้อีกแล้วไม่เห็นโรแมนติกเลย
ง่ายๆแบบนี้ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ของทุกอย่างที่นายให้นิ้งอ่ะก็ให้ด้วยความจริงใจนะ
คุณหมอเน็ตคะผู้ป่วยเตียง3มีอาการแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมรีบไป วันนี้ผมมีผ่าตัด2เคสนะคุณไม่ต้องรอกินข้าวเย็นพร้อมผมนะ
เนทถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะถ้าตกงานนิ้งจะเลี้ยงเนทเอง
ทำไมมันซึ้งอะไรขนาดนี้
ผู้ชายอะไรดูซีรีส์แล้วร้องไห้เนี่ยเพิ่งเคยเจอแบบนี้
โอ้ รู้แล้วไม่ต้องร้องไห้นะตัวเอง ขี้แงอยู่
วันนี้วันเกิดนิ้งอยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวนุ้งนิ้งคนสวยคนนี้จะเลี้ยงเอง
งั้นสั่งร้านเดิมที่นิ้งคนสวยชอบกินดีไหมครับ
นิ้งขอให้ปีนี้คุณหมอเน็ตยังคงอยู่กับ
นิ้ง ถึงนิ้งจะขอเท่าไหร่อ่ะเนทมันก็ไม่กลับมาแล้วนะเว้ย
เสียดายจังเลยอ่ะคุณหมอเก่งแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะ
ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
สงสัยคงทำงานหนักจนร่างกายรับไม่ไหว
นี่เน็ตเป็นคนหรือหมูเนี่ยจะกินหมดนี่เลยเหรอนิ้งจะเก็บหลักฐานไว้ว่าเน็ตได้กินไปเยอะขนาดไหน
อย่ามาใส่ร้ายนะ เก็บที่นี่ไง
ไหนเรามาดูซิว่าใครดูซีรีส์แล้วมานั่งร้องไห้
เอาไม่ได้
นิ้งเลิกดูคลิปแบบนี้ได้แล้วไม่งั้นลืมเน็ตไม่ได้เลยเว้ย
ไม่เอาดิ นิ้งเหลือแค่คลิปพวกนี้แล้วนะบาส
แต่งงานกันนะแต่งงานกับเน็ตหน่อยนะแต่งงานกับเน็ตนะนิ้ง ถ้านิ้งเปิดดูคลิปจนเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการแลกแหวนวงนี้ได้นะ แต่ว่ากิจกรรมอ่ะจะมีถึงวันที่ 14 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากนิ้งยังเปิดไม่เจอคลิปเนี้ยเดี๋ยวเน็ตเนี่ยแหละจะเอาแหวนวงนี้ไปให้นิ้งด้วยตัวเองเลยนะ แน่ร้องไห้เป็นเด็กเคียอยู่ใช่ไหม หยุดร้องได้แล้วนะครับ ผมเน็ตขอใช้เวลาที่เหลือของชีวิตร่วมกันกับคุณนิ้งได้ไหมครับ
โอ๊ยเน็ตเร็วๆหน่อยดิทำไมชอบโอ้ยทุกครั้งเลยนิ้งจะสายแล้วนะ
อ๋อโอเคกำลังจะไปแล้วครับแป๊บเดียว
จริงๆวันนี้เน็ตต้องขอนิ้งแต่งงานนี่ เน็ต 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 เน็ตอยู่ไหนอะ
ขอโทษนะครับเป็นอะไรไหมครับ
เน็ต
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ